โอ้ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Samurai สองครับ โอ้ลืมอ่ะไม่ได้พูดเลยเลยนะ เรื่องผมชอบมาก อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับในเกมอ่ะ อ่า ตายซะ เออ มีก็ต้อย ลืมกดอีก โอ้ย อ้า ตอนเสียงด้วย ฮ่าอ่า เจ็บไหม ไม่ใช่ไหม ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างบนแล้วนะครับ โอ้ จ้า ผมใช้ส้ม ไม่ใช่เรื่องอื่นนะ มาทวงเรื่องงานอะไรคุณฮะ มาทวงนี้ งานอะไรไอ้เรื่องเรื่องอะไร จ๋าเจอมาทวงเรื่องงานอะไร เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไม่ถูกเลยสัก เดียวโอ้โหอะไรวะฮัลโหลเปล่า โอ้โหพกฟ้ามาด้วยโอ้โห นี่มันอะไรม่วงฟ้าเนี่ย มันฟอกไหนเนี่ย ต่อ ไอ้ตายตายตาย ตายทีเลยโอ้ เอา เอา ตาย เฮ้ย มันอยู่ไหนกันเนี่ย ตักตัก แชะแชะแชะ แชะแชะ เออหกโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ย เจ็บกันไหม แล้วไหนไหน เออ เดี๋ยวขอเออดอกไอเทม ดอกไอเทม มาทำไมเนี่ย เออ เอา โอ้ไม่โดน ไว้ กดผิดกดกดผิดเจอ เออ เน่าโอ้โหมันเลื่อยมันดาบแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลื่อยมันไม่ใช่ดาบแล้วมันเลื่อย ไอ้บ้าค่ะค่ะไอ้ เออ เออจ้าจ้า เออ เออน้องโอ้แขนขาดเหมือนหมูเลยอะ ตัว ตายซะ ตายซะ เสียงสมองนะพูรบ โอ้เส้นทางยาวไกลแบบจริง เฮ้ยไป อ้าอ้า ว่า ฉัน ฉันชื่อโด โด โดอะไรไม่รู้ โอ๊ยเจ็บโอ้ยเจ็บ เออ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  เออเออ โอ๊ยเจ็บ เออครึ่งตัว เออคืออีก เออ โอ๊ยเอาเดิน เอา เอ้ยสีเขียวนี่ว่าสีเขียวโอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเก่งเก่งกว่าที่คิดเก่งกว่าที่คิดเออ โอ้ยเก่งเกินไปแล้ว จะเฟลไหมเนี่ยเออมาทายเลยไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมอยากทำปะ ต้องสเต็ปก่อนถึงสู้กับอ้อ ฟิล โอ๊ยเฟลไปก่อน โอ๊ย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  โอ๊ย ฟันก็เลย โอ๊ยไม่น่าบอกเลยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย เออ เอาฟันนู้นเหรอ นึกว่าแต่ก่อนผ่านอยู่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ โอ๊ยเหลือเหลือนิดเดียวจะรอดไหมไม่รอดเลยเอ้ยไม่น่าจะรอดหรอก ไม่น่าจะ รอดไม่รู้เลยมันจะรอดปะเนี่ย เอ้ยเกือบได้เกือบได้ เกือบเกือบเกือบ นี่ค่อยๆจิกเลยค่อยๆ แหละ ได้อีกแล้ว โอ้ บ่อยจังวะ โอ้ยโชว์ความสาวจังเนี่ย เฮ้ย ไปคนเดียวกัน เออไม่โดน เอออุ้ยอุ้ยแรงแรง ว้าเจ็บเจ็บ โอ้ยเล่นแบบสูง โอ้เกือบโอ้อ่า เออ อ่าอ่าอ่า เอาเฮ้ยมันมาเยอะเกินแหละ มันจะมาเยอะกันไปถึงไหนเนี่ย แหละ ไม่โดนไม่โดน อุ้ยเละเละเละได้เละเหรอ กินเลกินเลบ่อยเหรอ โอ้ยเกือบฟันโดนแล้ว เยี่ยไม่โดน โอ้ยไม่โดนเลยเหรอ เออไม่โดนเลย เออโดน โอ้จบกันไปสักที เราก็ขอแค่พักกันแค่นี้นะครับ part ต่อไปค่อยทำอีกนะครับ บ๊ายบาย